เล่มนี้เลยค่ะเลิกเป็นคนดีนะคะผู้แต่งคนเดียวกับเรื่องอิคิไกนะคะถ้าใครสนใจเขาบอกว่าถ้าอยากเปลี่ยนแปลงชีวิตให้ดีขึ้น มาเลิกทำตัวเป็นคนดีกันเถอะคุณกำลังแสดงเป็นคนดีอยู่หรือเปล่านะคะเขาจะบอกว่าคุณกลัวถูกคนอื่นเกลียดหรือเปล่าคุณเป็นฝ่ายอดทนตลอดเพื่อคนอื่นหรือเปล่า นะคะคุณไม่เคยปฏิเสธการขอความช่วยเหลือจากคนอื่นหรือเปล่าคุณแคร์สายตาคนอื่นตลอดเวลาหรือเปล่านะคะการเป็นคนดีในสารพัดรูปแบบนั้นไม่ใช่เรื่องดีเสมอไป นะคะก็เหมือนเรื่องการมองโลกในแง่บวกนะคะถ้าคุณมองโลกในแง่บวกเกินไปเรื่องนั้นก็จะกลายเป็นปัญหาจะกลายเป็น toxin นะคะ ก็เหมือนการ แง่บวกเป็นพิษ นะคะ การเป็นคนดีในสารรูปแบบนั้นนะคะเคนโมกินักประสาทวิทยาศาสตร์ผู้เขียนหนังสือเล่มนี้มีคำแนะนำสำหรับทุกคนเพื่อ reset สมองตัวเองเสียใหม่ให้เราเลิกเป็นคนดีเสียที เล่มนี้น่าสนใจมากเลยค่ะเล่มนี้ในราคา195 บาทนะคะเล่มเล็กๆไม่ใหญ่ไม่โตกำลังดีนะคะเล่มนี้ นะคะและเรื่องถัดมาค่ะที่ฉันอยากจะแนะนำก็คือเรื่อง100วันสุดท้ายของนายจระเข้ค่ะชีวิตนายจระเข้ที่โดนใจนักอ่านทางทวิตเตอร์กว่า13ล้านคน หนึ่งชีวิตที่นับถอยหลังสอนคุณค่าของชีวิตให้คนนับล้าน ก้าวต่อไปข้างหน้า มันน่าสนใจมาก นะคะเล่มนี้ในราคา185 บาทค่ะของสำนักพิมพ์บลูมนะคะ เรื่องราวชีวิตประจำวันที่นับถอยหลังในแต่ละวันของนายจระเข้จากวันที่100สู่วันสุดท้าย ให้ความสำคัญกับเวลาให้คุณค่ากับคนรอบตัวไม่ทิ้งโอกาสที่เข้ามาไม่ปล่อยเวลาให้สูญเปล่าตั้งใจลองอะไรใหม่ๆไม่เพิกเฉยกับเรื่องเล็กน้อยในทุกๆวัน นะคะแม้เราจะมีเวลาแค่100วันแต่ถ้าเรา มองเห็นคุณค่าเรื่องเล็กๆน้อยๆเรื่องใส่ใจคนรอบข้างเรื่องโอกาสที่เราไม่ปล่อยให้หลุดลอยหรือสูญหายไปนะคะแม้เวลาแค่3เดือนกว่าๆเราก็สามารถใช้ชีวิตของเราได้คุ้มค่าแล้วนะคะให้สมกับเราได้เกิดมาอะไรประมาณนี้มันจะเป็นการพูดถึงแนวคิดแบบนี้นะคะแล้วก็จะมีการเสียน้ำตาในวันที่100นะคะแต่มันก็จะมีการบทพิเศษเกิดขึ้นที่บอกว่านายจระเข้ยังไม่ตุยนะเขายังใช้ชีวิตอยู่หรือนี่นั่นโน่น มาร่วมให้กำลังใจกันดูค่ะในเล่มนี้นะคะในราคา185 บาทค่ะ นะคะและเล่มถัดมาค่ะตัวนี้จะเป็นนิยายญี่ปุ่นนะคะตัวนี้จะเป็นนิยายญี่ปุ่นกับนิยายเกาหลีนะคะออกมาใหม่ของสำนักพิมพ์พิโคโลนะคะเอาเกาหลีก่อนดีกว่านะคะของเกาหลีจะมีชื่อเรื่องว่าสตูดิโอเก็บความทรงจำแห่งเกาะเชจู นะคะเล่มนี้ นะคะเล่มนี้ในราคา395 บาทค่ะเขาบอกว่าสัมผัสสายลมแสนสดชื่นบนเกาะเชจูชื่นชมธรรมชาติแสนสวยงามกินอาหารทะเลสดใหม่และมาเก็บความทรงจำที่สตูดิโอถ่ายภาพฮาคุดะ นะคะเป็นนิยายเกาหลีแต่มีชื่อ สตูดิโอถ่ายภาพชื่อแบบญี่ปุ่นนะคะฮาคุดะ นะคะเขาบอกว่าสตูดิโอถ่ายภาพแห่งนี้ตั้งอยู่บนหน้าผาในหมู่บ้านหมึกยักษ์บนเกาะเชจู ยอนเซบีจับพลัดจับผลูได้เข้าทำงานที่สตูดิโอถ่ายภาพเล็กๆบนเกาะแห่งนี้และได้เจอลูกค้ามากหน้าหลายตาที่ต้องการเก็บภาพความทรงจำอันล้ำค่า ทั้งเหล่าคุณป้านักบิดที่ถอดบทบาทคุณแม่มาเที่ยวกับเพื่อนคนสำคัญว่าที่บ่าวสาวที่มาขอให้ช่วยภาพพรีเวดดิ้งแบบเท่ๆไม่เหมือนใคร และกลุ่มวัยรุ่นที่มาผ่อนคลายความเครียดและความกดดันด้วยกิจกรรมสุดท้าทาย ถ้าผ่านไป1ปีไม่สิสัก10ปีคุณจะคิดว่าดีจริงๆที่ถ่ายรูปนี้เอาไว้ มันดีมากนะคะ เพราะว่าบางครั้งความทรงจำในสมองของมนุษย์ก็จะมีการลบเลือน นะคะ หรือเปลี่ยนแปลงไปได้แต่ภาพนะคะ เป็นการเก็บความทรงจำลงในภาพนะคะ เก็บเป็นอัลบั้ม เมื่อถึงช่วงเวลาหนึ่งเราย้อนกลับมาดูเนี่ยมันน่าสนใจมากเลยนะคะ เพราะบางเรื่องเรา ลืมไปแล้วนะคะ เหมือนชีวิตช่วงนั้น บรรยากาศช่วงนั้นมันมีอะไรเกิดขึ้น มันน่าสนใจมากเลยค่ะในพล็อตแนวนี้ เพราะว่าพล็อตเนี่ยอีฉันก็ไม่ค่อยเห็นหนังสือเท่าไหร่ นะคะ มันทิ้งช่วงกับพล็อตนี้ไปนานแล้ว นะคะ แล้วถัดจากนั้นมาค่ะจากเกาหลีนะคะ เราจะมาเป็นพล็อตญี่ปุ่นค่ะ ตัวนี้จะเกี่ยวกับการถ่ายภาพนะคะ ก็เป็นอาชีพหนึ่งนะคะ เกี่ยวกับการถ่ายภาพทั้งเรื่องความพนักงานเรื่องความทรงจำเรื่องความประทับใจที่เกิดขึ้นในช่วงหนึ่งๆของชีวิตนะคะ แต่ในเล่มถัดมาค่ะ ตัวนี้จะเป็นญี่ปุ่น นะคะ ก็คือเรื่อง แกงกะหรี่สูตรลับเดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะคะณัฐพัฒน์ฉันนั่นหยิบให้หน่อย นะคะ แกงกะหรี่สูตรลับกับปริศนาในคาเฟ่หนังสือค่ะนะคะ ตัวนี้จะเป็นแนวแกงกะหรี่ที่รสชาติถึงเครื่องจะช่วยไขปริศนาให้กระจ่างและชะล้างความทุกข์ใจ มันจะชะล้างได้อย่างไร เราต้องมาติดตามกันค่ะเรื่องนี้แล้วแกงกะหรี่ที่ถูกเครื่องถึงใจเนี่ยมันจะเป็นยังไงในความรู้สึกของแกงกะหรี่แบบญี่ปุ่นนะคะ ซึ่งต้นตำรับของแกงกะหรี่เนี่ยบอกเลยก็ต้องมาจากอินเดียนะคะ เครื่องเทศกว่า 20-30 ชนิด แต่เมื่อได้ข้ามน้ำข้ามทะเลไปแล้วมันต้องมีการปรับสูตรกันแน่นอนนะคะเพื่อมันถูกปากถูกลิ้นของชาตินั้นๆที่เขาเข้าไปนะคะ ในเวอร์ชั่นของแกงเกาหลีแกงกะหรี่เวอร์ชั่นเกาญี่ปุ่นจะเป็นอย่างไรต้องมาลองติดตามกันค่ะในเล่มนี้ก็จะมีปริศนา นะคะ ให้เราต้องคลี่คลายด้วยนะคะ ปริศนาที่อยากจะคลี่คลายแกงกะหรี่หอมกลุ่นหนังสือเก่าและวัตถุดิบลับ4อย่างที่ไม่เข้ากันกับผสมผสานกันอย่างลงตัวก่อเกิดเป็นรสชาติอร่อยล้ำที่จะช่วยไขทุกข้อข้องใจ นะคะณมุมหนึ่งของย่านจิมโบโจมีร้านคาเฟ่โซเซกิซึ่งดำเนินการโดยเชฟจีฮารุที่มีความมุ่งมั่น วันหนึ่งฮายามะนักเขียนนิยายหนุ่มหล่อได้ลองชิมแกงกะหรี่โซเซกิเมนูขึ้นชื่อของที่นี่และวิพากษ์วิจารณ์อย่างรุนแรงยืนกรานให้เธอปรับสูตรใหม่ให้ได้ ซึ่งอันนี้มันเป็นปมที่น่าสนใจมากนะคะ อีกนักเขียนอีฮายามะเนี่ยเธอมีสิทธิ์อะไรวิจารณ์รุนแรงได้ถึงขนาดนั้นและจะปรับยังไงเปลี่ยนทำไม นะคะเราต้องมาลองติดตามกันในเล่มต่อค่ะและ ในขณะที่ตัวฮายามะเองก็กำลังหมดอาลัยตายอยากจนถึงขั้นอยากคิดฆ่าตัวตายจนกระทั่งเขาได้อ่านหนังสือเล่มหนึ่งในคาเฟ่และช่วยจีฮารุไขปริศนาแสนอร่อยของแกงกะหรี่นะคะนิยายแนว cozy mystery ที่รสชาติกลมกล่อมรอให้นักอ่านมาร่วมกันปรุงแกงกะหรี่สุดพิเศษและไขปมปัญหาที่ซ่อนอยู่ไปพร้อมๆกัน มันเลิศมากค่ะ เป็นร้านแกงกะหรี่ที่มีหนังสืออ่าน นะคะ แล้วก็จะมีปมของตัวละครทั้งของโซเซกิด้วยนะคะ ของเชฟจิฮารุที่ทำแกงกะหรี่จะมีการปรับปรุงอัปเกรดอะไรอย่างไรนะคะ แล้ว ฮายามะนะคะ จะใช้หนังสือในคาเฟ่มาปรับปรุงชีวิตของตัวเองได้ด้วยอย่างไร เช่นเดียวกัน อันนี้ก็น่าสนใจมากเลยค่ะนะคะ เล่มนี้ในราคา 325 บาท นะคะ คือเล่มนี้ นะคะ ซึ่งอีกหนังสือแนวนี้อีฉันจะมีอีกหนึ่งเรื่องที่น่าสองเรื่องที่น่าสนใจมากนะคะ อีกหนึ่งเรื่องจะเป็นแนวสืบสวนสอบทั้งสองเรื่องเลยจะเป็นแนวสืบสวนสอบสวนฆาตกรรมเหมือนกันนะคะ เล่มหนึ่งจะเป็นแนวฆาตกรรมในคดีศิลปะ นะคะ จะเป็นผลงานของโกแกงหรือว่าพวกแวนโกะพวกนั้นนะคะ แล้วก็จะเอาภาพต่างๆมาเล่า มาเชื่อมโยงกับคดีนี่นั่นโน่นเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็อีกคนนึงค่ะอีกเรื่องหนึ่งก็จะเป็นเรื่อง Liquor Mystery นะคะ จะพูดถึงเครื่องดื่มที่ปรากฏอยู่ในสถานที่เกิดเหตุ นะคะ เราจะได้รู้ว่าและที่เกิดเหตุตอนนั้นเนี่ยที่เขาจะฆ่าตัวตายเหรอ หรือว่าเกิดเหตุฆาตกรรมมันมีเครื่องดื่มอะไรอยู่ในนั้นแล้ว คนสืบคดีเนี่ยนางก็จะมาร่วมดื่มด่ำ ร่วมจำลองเหตุการณ์ ร่วมพูดคุยแล้วก็ชิมเครื่องดื่มตัวนั้นนะคะ ว่ามันส่งผลอย่างไรมันมีความเกี่ยวพันยังไงกับคดีความนะคะ ก็คือเรื่อง Liquor Mystery มันเก๋มากค่ะ อีฉันก็ต้องแนะนำไว้อีกหนึ่งเรื่องเลยนะคะ เรื่องนี้ดีมากเช่นกันค่ะ เป็นทั้งเรื่องสืบคดีฆาตกรรมด้วยนะคะ อีกเรื่องหนึ่งแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งจะเป็นเกี่ยวกับเครื่องดื่มนะคะว่า
ไม่มีใครเกิดมาเป็นปีศาจอยู่ในกองนี้ไหม
มีเล่มหนึ่งค่ะ
เอามาหน่อยลูกค้าต้องการเพราะมันเหลือเล่มสุดท้ายแล้ว
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ
มันอยู่ใน